สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการสถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญในรอบเดือนมกราคมที่ผ่านมากันนะคะ มาเริ่มกันที่สถานการณ์การเลิกจ้าง พบว่าในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 341 แห่ง ส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้าง 606 คน เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนพฤศจิกายนพบว่ามีการเลิกจ้างลดลง 91 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 21.06 ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด 3 อันดับแรกคือ 1. กิจการขายส่งขายปลีก อันดับที่ 2 กิจการการผลิต และอันดับที่ 3 กิจการที่พักแรมและบริการ ถัดไปเป็นเรื่องของสถานการณ์การขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน จากสำนักงานประกันสังคม พบว่าในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจำนวน 283,009 ราย แบ่งเป็นกรณีเลิกจ้างจำนวน 73,217 ราย สิ้นสุดสัญญาจ้างจำนวน 19,297 ราย และลาออกจำนวน 190,495 ราย ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนตุลาคมมีผู้ขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 0.42 ในส่วนของสถานการณ์การจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่จำนวน 194 แห่ง ลดลงจากเดือนพฤศจิกายน 15 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 7.17 โดยทำให้เกิดการจ้างงานจำนวน 5,368 คน ในขณะเดียวกัน มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการจำนวน 65 แห่ง เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤศจิกายน 8 แห่ง และส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 1,901 คน ซึ่งเพิ่มจากเดือนพฤศจิกายน 562 คน คิดเป็นร้อยละ 41.97 ทั้งนี้ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 วันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกจ้างกิจการรวม 164 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบ 4,692 คน ในขณะที่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่รวม 577 แห่ง ส่งผลให้มีการจ้างงานจำนวน 24,447 คน โรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่ยังมีจำนวนสูงกว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการ เมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่ มีมากกว่าเกือบ 4 เท่าของโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการ รวมถึงเกิดการจ้างงานใหม่มากกว่า 4 เท่าของการเลิกกิจการด้วย ถัดไปในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราว ตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 พบว่าในเดือนธันวาคม มีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวทั้งสิ้น 102 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 1,462 วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 20,860 คน แบ่งเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 กรณีนายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน จำนวน 73 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 875 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบ 15,176 คน กรณีที่ 2 กรณีนายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมด จำนวน 32 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 587 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบ 5,913 คน ประเภทกิจการที่ขอหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 อันดับแรก คือ อันดับที่ 1 กิจการการผลิต อันดับที่ 2 การขายส่งขายปลีก และอันดับที่ 3 การขนส่ง และสถานที่เก็บสินค้า โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยอง สมุทรปราการ ปราจีนบุรี และชลบุรี ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วพบว่าจำนวนสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวในเดือนธันวาคม มีจำนวนลดลงจากเดือนพฤศจิกายน จำนวน 34 แห่งคิดเป็นร้อยละ 25 มาต่อกันที่สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์จากการเก็บข้อมูลในเดือนธันวาคม 2564 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน 44 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้อง 70,616 คน โดยเมื่อพิจารณาข้อมูลเป็นรายจังหวัดพบว่าจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องมากที่สุดคือจังหวัดสมุทรปราการ มีจำนวน 12 แห่ง รองลงมาคือจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง จำนวน 10 แห่ง ส่วนจังหวัดที่มีข้อเรียกร้องน้อยที่สุดคือ กรุงเทพมหานคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทอง มีจำนวน 1 แห่ง ในส่วนของข้อพิพาทแรงงานพบว่ามีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 9 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงาน 1,618 คน จังหวัดที่เกิดข้อพิพาทแรงงานมากที่สุดคือจังหวัดระยองจำนวน 4 แห่ง สำหรับข้อขัดแย้งพบว่ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 18 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้ง 15,126 คน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้พบว่ามีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน 101 แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินโดยประมาณ 7,450 ล้านบาท โดยเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา พบว่าในเดือนธันวาคมมีข้อเรียกร้อง ลดลงคิดเป็นร้อยละ 62.71 ข้อพิพาทแรงงานลดลงร้อยละ 50 และข้อขัดแย้งด้านแรงงานเพิ่มขึ้น 2 เท่า นอกจากนี้ในเดือนธันวาคม 2564 คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้มีเรื่องรับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช 2518 จำนวน 4 กรณี มีลูกจ้างเกี่ยวข้อง 7,352 คน จากสถานประกอบกิจการ 4 แห่ง ถัดไปเป็นสถานการณ์การยื่นคำร้องกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ตามมาตรา 120 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 พบว่า ในเดือนธันวาคม มีนายจ้างยื่นคำร้องกรณีย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา 120 กับคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน 4 แห่ง และมีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 16 คน และมีคำสั่งให้นายจ้าง 4 แห่งจ่ายค่าชดเชยและค่าชดเชยพิเศษ แทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวนเงิน 1,400,550 บาท 60 สตางค์ มีลูกจ้างเกี่ยวข้อง 9 คน ทั้งนี้มีเรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณาของคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน 7 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นจำนวน 24 คน ต่อกันที่สถานการณ์การใช้สิทธิกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ลูกจ้างได้รับการบรรเทาความเดือดร้อนจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีโควิด -19 จำนวน 2,623 คน เป็นเงินทั้งสิ้น 20,759,844 บาท 73 สตางค์ โดยแบ่งออกเป็นกรณีที่ 1 กรณีค่าชดเชยจำนวน 1,935 คน เป็นเงิน 18,436,007 บาท 66 สตางค์ กรณีที่ 2 กรณีอื่นนอกจากค่าชดเชยจำนวน 688 คน เป็นเงิน 837 บาท 7 สตางค์ และสุดท้ายในส่วนของสถานการณ์การช่วยเหลือลูกจ้าง จากกรณีลูกจ้างยื่นคำร้องขอให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นทนายความฟ้องคดีหรือแก้ต่างคดีให้ ตามมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 พบว่าในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ในเรื่องงานทนายความรับฟ้องคดีจำนวน 31 คดี ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 31 คน และมีจำนวนทุนทรัพย์เป็นเงิน 4,077,067 บาท 50 สตางค์ นอกจากนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 มีคดีที่กรมดำเนินการแล้วเสร็จจนคดีถึงที่สุดจำนวน 28 คดี ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 28 คน และมีทุนทรัพย์เป็นเงิน 2,258,895 บาท 81 สตางค์ ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกเดือน ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน